เปิดเรตติ้งละครใหม่ตอนแรกรับต้นปี 2567 จาก 3 ช่องใหญ่ช่อง 3 ช่อง 7 และช่องวัน ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นสัปดาห์แห่งการเปิดตัวละครใหม่ของ 3 ช่องใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็นช่อง 3 ช่อง 7 ช่องวัน คลิปนี้ก็เลยจะมาเปิดเรตติ้งตอนแรกของละครใหม่ที่ลงจอในล็อตแรกของปีนี้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ว่าตอนแรกเนี่ยจะได้เท่าไหร่ มาเริ่มกันที่ช่องวัน วิมานสีทองเรตติ้ง 15 บวกทั่วประเทศได้ไป 1.7 ก็ถือว่าเปิดตัวมาไม่เลวนะ ถ้าความสนุกเพิ่มขึ้นเครื่องติดเมื่อไหร่เรตติ้งก็อาจจะพุ่งเหมือนกับเรื่องก่อนๆของช่อง ส่วนช่อง 3 ช่อง 7 ทางช่องก็ประกาศเรตติ้งตอนแรกกันชัดเจนอยู่แล้วนะคะทุกคน ก็เริ่มกันที่ช่อง 3 ก่อน มือปราบมหาอุดนะคะ เปิดตัวตอนแรก 4 บวกทั่วประเทศได้ไป 2.8 แล้วก็ 15 บวกทั่วประเทศได้ไป 3.78 ถือว่าสูงเลยนะคะทุกคน ละครช่วงเย็นช่องเดียวกันรักท่วมทุ่ง เรื่องนี้กำลังมาแรงเลยเรตติ้งเปิดตัว 4 บวกทั่วประเทศได้ไป 3.5 15 บวกทั่วประเทศได้ไป 4.2 ถือว่าเปิดตัวมาแรงเลยนะคะเรื่องนี้ และหลังจากนั้นเรตติ้งก็ขึ้นเรื่อยๆเลย จนเรตติ้ง 4 บวกทั่วประเทศเนี่ยสามารถแตะเลข 4 ได้แล้วนะคะทุกคน อีกเรื่องหนึ่งก็เรือนธาตุนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่หลายคนรอคอยนะคะเรตติ้งเปิดตัว 4 บวกทั่วประเทศได้ไป 2.5 แล้วก็เรตติ้ง 15 บวกได้ไปถึง 3.9 เลยนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรตติ้งเปิดตัวล็อตแรกของช่อง 3 ในปีนี้ถือว่าทำอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะทุกคน โดยเฉพาะละครเย็น ขนาดเจอคู่แข่งที่เรตติ้งก็สูงไม่แพ้กัน แต่ก็ยังขึ้นได้ทุกตอน มาปิดท้ายกันที่ช่อง 7 นะคะ เรียกได้ว่าล็อตแรกของช่องเนี่ยเหมือนเขากลับมาทวงแชมป์นะคะทุกคน เปิดตัวแรงจนแฟนละครไม่คาดคิดจริง ๆ เริ่มกันที่ละครปล้นเหนือเมฆนะคะทุกคน เรตติ้งเปิดตัวที่ช่องประกาศเนี่ยเป็น 15 บวกทั่วประเทศนะคะ อยู่ที่ 4.9 แล้วก็เรตติ้ง 4 บวกทั่วประเทศอยู่ที่ 4.7 ซึ่งสูงเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้เลย หลังจากตอนแรกเรตติ้งก็มีลดลงมาบ้าง แต่ก็ยังรักษาระดับไว้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้ เท่าที่ดูนะคะ ยังไม่ค่อยมีฉากบู๊เท่าไหร่ ถ้ามีฉากบู๊มันๆเนี่ย ตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นมาได้ ด้วยความที่เป็นละครเย็นด้วยแหละ ฉากบู๊ก็คงจะไม่มันเท่ากับช่วงหลังข่าวหรอก อีกหนึ่งผลงานที่เปิดตัวดีมาเกินคาดเหมือนกัน เพราะด้วยเวลาที่ออนแอร์แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย บวกกับเรื่องก่อนหน้าที่ออนแอร์เวลานี้เหมือนกัน เรตติ้งกว่าจะแตะเลข 3 ได้เนี่ยก็คือต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ แต่เรื่องนี้ EP แรกก็แตะเลข 3 ได้แล้วนะคะทุกคน 15 บวกทั่วประเทศนะคะได้ไป 3.4 ส่วน 4 บวกทั่วประเทศได้ไป 3.2 เลย คลิปนี้ก็มาเปิดเรตติ้งตอนแรกของละครใหม่นะคะ ที่เริ่มออนแอร์ภายในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนใครนะคะที่อยากทราบเรตติ้งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีใครทำคลิปรายงานเรตติ้งเลย เพราะว่าเพจหลักๆ ที่เขารายงานเรตติ้ง4บวกทั่วประเทศเนี่ยอย่างละเอียดนะคะ คือเลิกรายงานกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนูมายาแล้วก็เพจเครื่องรีโมทนะคะ แต่ถามว่ามันก็ยังหาข้อมูลได้อยู่ เพราะว่าบางเพจที่เขามีข้อมูลนะคะเขาก็อาจจะรวบรวมมาให้ทุกคนได้ทราบกัน แต่ก็คงจะไม่ละเอียดแบบทุกตอน เหมือนกับที่หนูมายารายงาน ไม่ว่าจะเป็นละครใหม่ละครเก่า หนูมายาเขาก็รายงานละเอียดมากๆเลยนะคะ ทุกคน ส่วนเรตติ้งของแต่ละช่องนะคะ ช่อง 7เขาก็เลือกที่จะรายงานเฉพาะตอนที่ได้เยอะๆ หรือว่าตอนแรกตอนจบอะไรประมาณนี้ เขาคงไม่รายงานทุกตอนแบบเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ของช่อง 3 นะคะณตอนนี้ก็ยังเห็นรายงานทุกตอนอยู่นะ ก็รอติดตามกันได้ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ใครได้ดูละครตอนแรกของเรื่องไหนไปแล้วบ้างก็อย่าลืม พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ